ตราบใดที่ฮุนเซนยังมีชีวิตและมีอำนาจอยู่ อย่าเพิ่งไว้ใจมันเด็ดขาด บทความนี้เขียนโดยหมอนิด KITJA ทวีกุลกิจค่ะ โดยหมอนิดได้ตรวจดวงด้วยญาณ โดยได้บอกว่า สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ก่อนอื่นขอสดุดีทหารไทยใจนักรบทุกๆนาย ที่ยอมพลีชีพรักษาแผ่นดินไทย รวมทั้งนักรบไทยที่ได้รับบาดเจ็บทุกนาย ขอให้ท่านได้หายเจ็บป่วยโดยเร็วไวด้วยครับ นับตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2568 ที่เกิดการปะทะกับเขมรเป็นต้นมา ถึงวันที่ 27 ธันวาคม 2568 รวมเวลาแล้ว 20 กว่าวัน ตามที่ผมเคยบอกว่าการสู้รบกับเขมรครั้งนี้ คงต้องใช้เวลาประมาณ 15-20 วัน ซึ่งตรงกับวันที่ได้บอกไป ถ้าเลย 20 วันการต่อสู้กับเขมรอาจจะยืดเยื้อไปเป็นเดือน ผมเคยบอกว่าทหารไทยจะมอบของขวัญวันปีใหม่ให้กับประชาชนชาวไทย มาถึงวันนี้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะได้ฉลองปีใหม่กันอย่างมีความสุข ประชาชนที่อยู่ติดกับชายแดนเขมรก็จะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย และได้นอนหลับอย่างมีความสุข ไม่ต้องนอนขวัญผวากลัวเขมรอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน อนาคตก็ยังประมาทเขมรไม่ได้ ถ้าฮุนเซนยังมีอำนาจอยู่ ถ้าฮุนเซนตายหรือหมดอำนาจเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ ประเทศไทยจึงจะปลอดภัยไปอีกนานแสนนาน ถ้าจำไม่ผิด เมื่อปีพ.ศ. 2566 หรือ 2567 ผมเคยเขียนบทความหนึ่งว่า จังหวัดตราดจะมีแผ่นดินเพิ่มขึ้น หรือมีจังหวัดหรืออำเภอเพิ่มขึ้น มาถึงในขณะนี้ กองทัพภาคที่ 1 สามารถยึดแผ่นดินไทยกลับคืนมาได้แล้ว ถ้าจำไม่ผิด ทหารไทยยึดคืนมาได้ 3 แห่ง ตามชายแดนจังหวัดตราดและจันทบุรี แต่ทหารไทยต้องสังเวยชีวิตที่บ้านหนองจานไป 4 นาย บาดเจ็บอีกหลายนาย ถ้าหากการสู้รบครั้งนี้สิ้นสุดลง อยากให้กองทัพไทยสร้างอนุสาวรีย์ให้กับวีรชนทหารไทยไว้เป็นอนุสรณ์สถาน ให้กับคนรุ่นหลังได้เห็นและศึกษาวีรบุรุษของไทยใจเกินร้อย ที่สละชีพเพื่อชาติ หมอนิดจึงได้กล่าวต่ออีกว่า สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ฮุนเซนคงกระอักเป็นเลือด3 เวลาหลังอาหาร ที่เห็นกองทัพไทยบุกกระหน่ำทุกแนวรบ และสามารถยึดพื้นที่ได้มากมาย ฐานที่มั่นของเขมรหลายแห่ง ถูกกองทัพไทยถล่มราบเป็นหน้ากลอง คาดว่าทหารเขมรคงตายไปนับหมื่นคน และเชื่อว่าต่อไปผู้ชายเขมรอาจจะมีเมียได้ถึง 7 คน เพราะผู้ชายเขมรถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารและตายไปเป็นจำนวนมาก ประเทศเขมรจึงขาดแคลนผู้ชาย สาวๆเขมรคงต้องแบ่งปันผู้ชายใช้ในยามต้องการกันแล้วล่ะ สงสารผู้ชายเขมรที่ต้องบำรุงร่างกายให้เต็มที่ เพราะคงจะต้องเจอศึกหนักจากสตรีเขมร ไปรบก็ตาย ไม่ไปรบฟ้าก็เหลืองตาลายกล้ามเนื้ออ่อนแรงแทบจะลุกไม่ขึ้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฮุนเซนมันบ้า คิดว่าทหารไทยคงไม่รบแบบแตกหักกันอย่างนี้ เมื่อก่อนไอ้ฮุนเซนมันมีสัมพันธมิตรใกล้ชิดกับนักการเมืองไทยบางคน และข้าราชการรวมทั้งทหารไทยบางคนอีกด้วย ที่แบมือรับเงินจากฮุนเซนและเงินส่วยต่างๆ ไอ้ฮุนเซนมันจึงไม่กลัวกองทัพไทย เพราะถ้าเกิดเหตุปะทะกัน นักการเมืองไทยบางคนบางพรรคหรือข้าราชการและทหารไทยบางคน จะเข้ามาแทรกซึมสั่งให้หยุดยิง ด้วยเหตุผลนี้เองไอ้ฮุนเซนมันจึงฮึกเหิม บวกกับเงินจากพวกทุนเทาเข้ามาหนุนหลังไอ้ฮุนเซน จึงทำให้ไอ้ฮุนเซนนั้นกลางคับแผ่นดิน แต่คราวนี้เป็นไงล่ะ ฮุนเซนผิดคาด ทหารไทยยุคนี้ไม่เหมือนที่ผ่านๆมานะจ๊ะ ทหารไทยชุดนี้เรียกได้ว่าพี่มีแต่ให้ ให้ทั้งไข่โปรตีนสูงไปหย่อนตามที่ต่างๆ ให้ทั้งปืนใหญ่ ให้ทั้งรถถัง แต่ละอย่างมีความแม่นยำสูง แถมเรือรบของกองทัพไทย คนเขมรทั้งประเทศได้เห็นแสงสี เสียงดังกระหึ่มไปทั้งเมืองเลยล่ะ ทหารไทยบุกยึดดินแดนมาเพิ่มได้มากมาย สุดยอดแล้วล่ะครับ สุดยอดของกองทัพไทย หมอนิดได้กล่าวต่ออีกว่า ในขณะที่ผมกำลังพิมพ์บทความนี้ ผมต้องการรู้ความคืบหน้าการเซ็นสัญญายุติศึกไทยกับเขมร แต่โทรทัศน์ทุกช่องกลับเทไปถ่ายทอดสด การลงสมัครเลือกตั้งของสสของพรรคการเมืองต่างๆ จนผมเซ็ง เพราะเหมือนไม่ให้ความสำคัญกับเหตุการณ์การเซ็นสัญญายุติศึก ระหว่างประเทศเขมรกับประเทศไทย แต่ทุกช่องมุ่งไปที่การเลือกนักกินเมืองกันทุกช่อง แผ่นดินไทยไม่มีความสำคัญกว่าการเลือกตั้งหรืออย่างไร ไม่มีการรายงานความคืบหน้าการสู้รบยกสุดท้าย ว่ากองทัพไทยคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ในชั่วโมงนี้ทหารไทยยึดพื้นที่ได้เพิ่มเติมหรือไม่ มีเหตุปะทะกันตรงจุดไหนบ้าง เพราะก่อนจะเซ็นสัญญายุติศึกสงคราม เชื่อว่าต่างฝ่ายต่างก็ซัดกันอย่างดุเดือดเป็นการทิ้งทวน ผมละเบื่อกับพวกนักกินเมืองพวกนี้จริงๆ ตอนที่รองนายกรัฐมนตรี คุณภูมิธรรมเวชยชัย ไปลงนามยุติศึกกับเขมรที่ประเทศมาเลเซีย ให้หยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เขมรมันไม่เคยทำตามสัญญาเลยสักข้อ แถมยังปล่อยให้เขมรขนกำลัง ขนอาวุธ และสร้างบังเกอร์อย่างแข็งแรง ขุดคูเวตหลายแห่ง ฝังทุ่นระเบิดทุกสมรภูมิ เหมือนนักการเมืองบางคนบางพรรค ยักคิ้วหลิวตาให้เขมรทำตามใจชอบใช่หรือไม่ สัจจะไม่มีหรอกในหมู่โจรน่ะ คำนี้ใช้กับเขมรได้เต็มตีน เพราะเขมรมันเชื่อใจไม่ได้ เล่ห์เหลี่ยมมันร้ายยิ่งกว่าหมาจิ้งจอก ถึงจะเซ็นสัญญาให้กับเขมรประกาศยุติยิงตั้งแต่วันเวลาที่ลงนาม ก็อย่าไปพึ่งไว้ใจเขมร เพราะมันอาจจะหยุดยิงเพื่อสะสมอาวุธ และกำลังพลเอาไว้ใช้ในโอกาสหน้า แต่ผมยังมั่นใจในกองทัพไทยอยู่วันยังค่ำ โดยเฉพาะทหารยุคปัจจุบัน ที่กล่ำศึกกับเขมรมาตั้งแต่แม่ทัพกุ้งจนถึงแม่ทัพคนใหม่ทุกนาย ปราสาทเขาพระวิหาร สมัยเมื่อปี 2505 เขมรมันใช้เล่ห์เหลี่ยม นำปราสาทเขาพระวิหารไปขึ้นศาลโลก ในสมัยนั้นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ขอให้ประชาชนคนไทยบริจาคคนละ1 บาท เพื่อนำไปสู้กับเขมรในศาลโลก แต่ก็แพ้ให้กับเขมร เพราะศาลโลกมันลำเอียงเข้าข้างเขมร จนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ประกาศว่า สักวันหนึ่ง ข้าพเจ้าจะทวงคืนปราสาทเขาพระวิหารให้กลับมาเป็นของไทย มาวันนี้ ถึงแม้เขมรจะได้ครอบครองตัวปราสาทเขาพระวิหาร แต่พื้นที่รอบๆบริเวณปราสาทเขาพระวิหารยังเป็นของประเทศไทย สงครามครั้งนี้ ทหารไทยได้ยึดพื้นที่รอบๆปราสาทเขาพระวิหารได้ทุกจุด ทางเขมรไม่มีทางขึ้นไปถึงตัวปราสาท เพราะถูกทหารไทยล้อมไว้ทุกจุด ถ้าเขมรหรือนักท่องเที่ยวจะขึ้นปราสาทเขาพระวิหาร มีทางเดียวก็คือ จะต้องกระโดดร่มลงมาจากเครื่องบิน แต่ต้องลงให้ถูกจุดนะจ๊ะ อย่าลงในพื้นที่ประเทศไทยล่ะ เพราะไม่อย่างนั้นจะถือว่า เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย ต้องถูกจับดำเนินคดี มันต้องอย่างนี้ถึงจะมันพะยะค่ะ ถ้าดวงวิญญาณของจอมพลสฤษดิ์ยังวนเวียนอยู่ ขอให้ท่านได้รับรู้ไว้ว่า ปราสาทเขาพระวิหารได้กลับมาเป็นของประเทศไทยไกลๆแล้ว เพราะเขมรมันไม่มีทางขึ้นตัวปราสาท เพราะทหารไทยได้ตัดขาดและสกัดทางขึ้นไว้ได้หมดแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณของท่านจอมพลสฤษดิ์ไปสู่ในภพภูมิที่ดี ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกแล้ว เพราะลูกหลานทหารไทยทำได้และทำได้ดี หมอนิดได้กล่าวต่ออีกว่า ตราบใดที่ฮุนเซนยังมีชีวิตและมีอำนาจอยู่ อย่าเพิ่งไว้ใจมันเด็ดขาด แต่คิดว่าการเมืองในประเทศเขมรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้ และประเทศไทยก็อย่าเพิ่งรีบเปิดด่าน ให้ปิดด่านต่อไป เชื่อว่าถ้าประเทศไทยไม่เปิดด่านเร็วๆนี้ ประชาชนชาวเขมรคงต้องกินหญ้า และบีบไข่ไอ้ฮุนเซนให้หน้าเขียว ต้องทำทุกวิถีทางให้ประชาชนคนเขมรลุกฮือขึ้นมาต่อต้านระบบฮุนเซน อย่างที่ผมนั้นเคยได้บอกเอาไว้ ว่าความจน ความอดอยากความหิวโหยของประชาชน คือศัตรูของรัฐบาล อย่าเพิ่งส่งน้ำมันไปขายให้เขมรนะ ที่ผ่านมามีคนไทยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวบรรทุกน้ำมันลงเรือส่งไปให้เขมร ดีที่ทหารไทยตรวจพบเสียก่อน หมอนิดได้กล่าวอีกว่า ก่อนจะลาจากบทความนี้ ขอให้ทุกๆท่านใช้วิจารณญาณในการลงคะแนนเลือกพรรคการเมือง และนักการเมืองให้ดีๆ เพราะมีพรรคการเมืองและนักการเมืองบางคน สนิทชิดเชื้อกับจีนเทา จีนเทาให้เงินพรรคการเมืองหนึ่งมาซื้อเสียง ถ้าท่านเลือกคนผิด ชีวิตคนไทยจะแย่ไปตามๆกัน ด้วยความเคารพ หมอนิด KITJA ทวีกุลกิจ และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ